การติดตั้งและเปิดใช้งาน Holafly eSIM บน iPhone ของคุณนั้นง่ายมาก อย่าลืมติดตั้ง eSIM ของคุณ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนเดินทาง และเปิดใช้งานเฉพาะตอนที่คุณเดินทางถึงจุดหมายปลายทางของคุณแล้วเท่านั้น หลังจากที่คุณสั่งซื้อบนเว็บไซต์ของเราแล้ว เราจะจัดส่งอีเมลพร้อมข้อมูลทุกอย่างที่คุณต้องรู้เพื่อดำเนินการขั้นตอนนี้ให้เสร็จ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย หยิบโทรศัพท์ของคุณขึ้นมา ขั้นแรกตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่เสถียร เช่น Wi-Fi หรือข้อมูลมือถือ ไปยังการตั้งค่า จากนั้นให้เลือก Cellular แตะที่เพิ่ม eSIM จากนั้นใช้ คิว อาร์ Code ตรงนี้คุณมีตัวเลือกสองตัวเลือก ติดตั้งด้วยรหัส คิว อาร์ หรือติดตั้งด้วยตัวเอง เพื่อติดตั้งด้วยรหัส คิว อาร์ คุณจะต้องมีสิทธิ์ในการเข้าถึงรหัสที่เราจัดส่งไปให้กับคุณทางอีเมล หรืออุปกรณ์อื่น หรือพิมพ์ออกมาได้ สแกนรหัส คิว อาร์ ในช่องที่แสดงบนหน้าจอ รอสักครู่เพื่อระบุแผนมือถือใหม่ของคุณ หากคุณไม่มีอุปกรณ์อื่น หรือรหัส คิว อาร์ ที่พิมพ์ออกมาได้ คุณสามารถดำเนินการติดตั้งด้วยตัวเองได้ ในหน้าจอเดียวกัน เลือก ป้อนรายละเอียดด้วยตนเอง คัดลอกและวางรหัสที่เราส่งอีเมลให้กับคุณในช่องที่เกี่ยวข้อง ระบบจะแจ้งว่าแผน Holafly ของคุณพร้อมสำหรับการติดตั้งแล้ว เลือกป้ายกำกับที่แสดงแผนใหม่ของคุณ และแตะดำเนินการต่อ เปลี่ยนชื่อสายโทรนี้เป็น Holafly บวกจุดหมายปลายทางของคุณ เลือกสายโทรหลักของคุณเป็นค่าเริ่มต้น และกดดำเนินการต่อ เลือกสายโทรหลักของคุณอีกครั้งเพื่อใช้ iMessage และ FaceTime ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ แตะดำเนินการต่อ เลือก Holafly เป็นตัวเลือกข้อมูลเซลลูลาร์ของคุณ สิ่งสำคัญคือคุณต้องปิดการใช้งานตัวเลือก อนุญาตการเปลี่ยนใช้ข้อมูลเซลลูลาร์ สิ่งนี้จะป้องกันค่าธรรมเนียม roaming เพิ่มเติม สุดท้ายกด เสร็จสิ้น ยินดีด้วยคุณติดตั้ง eSIM ของคุณเรียบร้อยแล้ว เดินทางถึงจุดหมายปลายทางของคุณแล้วใช่ไหม งั้นก็ถึงเวลาเปิดใช้งาน eSIM ของคุณแล้ว ไปยังการตั้งค่า จากนั้นให้เลือก Cellular เลือก Holafly eSIM ของคุณ เปิดใช้งานสายโทรนี้ และ Data Roaming ย้อนกลับไปยัง Cellular และตรวจสอบให้แน่ใจว่าเลือกสายโทร Holafly ของคุณเป็นค่าเริ่มต้นสำหรับข้อมูล Cellular แล้ว หากแผนของคุณรวมการโทร ไปยังสายโทรเสียงเริ่มต้น และเลือก Holafly เป็นสายโทรเริ่มต้นของคุณเพื่อโทรและรับสาย เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ Holafly eSIM ของคุณใช้งานได้แล้ว ยินดีต้อนรับกลับสู่โลก ตอนนี้คุณเชื่อมต่อแล้ว หากคุณต้องการความช่วยเหลือ กรุณาติดต่อทีมบริการลูกค้าของเราในแชท เราพร้อมให้ความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้คุณเชื่อมต่อได้ในทุกที่ที่คุณไป